เจ้าชายไร้หน้ากับสาวชาวบ้านใจดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันไกลโพ้น มีพระราชาและพระราชินี ผู้เป็นที่รักของประชาชน ทรงมีพระโอรสองค์หนึ่งชื่อว่าเจ้าชายอิเทเรียม แต่ในคืนที่พระองค์ประสูตินั้นกลับเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น มีหมอกสีดำปกคลุมไปทั้งวัน และเทพเจ้าผู้เฒ่าผ่านมาทำนายว่า เด็กคนนี้จะถูกสาปให้ไร้ใบหน้า จนกว่าจะมีผู้หญิงที่จิตใจดีและบริสุทธิ์ เห็นคุณค่าในตัวของเขา โดยที่ไม่สนรูปลักษณ์ภายนอก รุ่งเช้า ทุกคนในวันก็พบกับพระโอรสตัวน้อยที่ไม่มีใบหน้าเลย ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก เป็นเพียงใบหน้าเรียวขาว พระราชาและพระราชินีเศร้าใจยิ่งนัก แต่ก็ยังรักพระโอรสยิ่งนัก จึงเลี้ยงดูในวังอย่างปิดลับ เจ้าชายอิตาเลียนเติบโตเป็นหนุ่มสุภาพใจดีและฉลาดหลักแหลม แต่เขาไม่เคยได้ออกนอกวังเลย เพราะกลัวผู้คนจะหวาดกลัวหน้าที่ไร้เค้าร่างของตน ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ป่าใหญ่ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ามิราน่า เธอเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดี ขยัน ชอบช่วยเหลือคนยากไร้ และรักธรรมชาติมาก ทุกเย็น มิราน่าจะออกไปเก็บดอกไม้ในป่า และส่งขนมให้กับคนแก่กับเด็กๆ จนชาวบ้านรักใคร่เธอเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ขณะที่มิราน่าเก็บดอกไม้ใกล้วัง เธอก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งในเสื้อคลุมสีดำ ใบหน้าปิดด้วยผ้าคลุม เขานั่งเศร้าอยู่ใต้ต้นโอ๊กใหญ่ มิราน่าเดินเข้าไปถามอย่างอ่อนโยน เจ้าชาย ทำไมท่านดูเศร้าเหลือเกินล่ะ เจ้าชายอิตาเลียนไม่กล้าถอดผ้าคลุม แต่เล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟัง มิลาน่าฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่เคยถามว่าใบหน้าของเขาเป็นเช่นไร เธอกลับบอกว่า ข้าดีใจที่พบคนจิตใจดีเช่นท่าน ใบหน้าไม่สำคัญเท่าจิตใจข้างในหรอก ทุกวันมิราน่ามักจะนำขนม ดอกไม้ และหนังสือนิทานให้กับเจ้าชาย ทั้งสองหัวเราะพูดคุยกันอย่างมีความสุข จนคืนหนึ่ง แสงดาวสุกสกาวบนท้องฟ้า เทพเจ้าผู้เฒ่าปรากฏตัวอีกครั้ง เด็กสาวผู้นี้ได้พิสูจน์หัวใจบริสุทธิ์ของตนแล้ว คำสาปถูกถอดในคืนนั้น ทันใดนั้น แสงสีทองก็ส่องลงมาที่เจ้าชายอิเทเรียม ใบหน้าก็ปรากฏขึ้น เผยถึงความหล่อเหลา ดวงตากลมโตอ่อนโยน รอยยิ้มอบอุ่น พระราชาและพระราชินีดีใจยิ่งนัก รีบจัดงานเลี้ยงใหญ่ เจ้าชายอิตาเลียนประกาศต่อหน้าทุกคนว่า หญิงสาวผู้ปลดปล่อยข้าจากคำสาปคือหญิงที่ข้ารักที่สุดในชีวิต และขอมิราน่าแต่งงาน ทั้งอาณาจักรร่วมฉลอง ดอกไม้บานสะพรั่ง และเสียงเพลงกังวานไปทั่วเมือง และแล้วมิลาน่ากับเจ้าชายอิตาเลียนก็ได้แต่งงานครองคู่กันอย่างมีความสุข แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ คุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่ใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก ความรักที่แท้ก็ต้องเริ่มจากความเข้าใจและเมตตา ความดีงามในใจคนจะส่องประกายออกมาเสมอ เมื่อมองไม่เห็นด้วย